จ้วงเมื่อผมไม่มีคลิปจะลง
อ่าฮะมาเรามาเดือดกันต่อคุณผู้ชมมาเรามาเดือดกันต่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคาใจว่ะถ้าเจอพวกล้วงอ่ะมันจะมันจะสู้ได้ไหม เนี่ยผมคาใจอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิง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 เข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามากูยิงยับเลยก็นี่ไงนี่ไงทีละร้อยสองร้อย มาประจำโรนินแมวเหมียวเออ ยิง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 เฮ้ยยิงยิงเฮ้ยยิงอ้อยิงเข้ามาดิเข้ามาดิอ้อ อันติมานะ ยิงยิงยิงตายหนึ่ง โอ้ตอนนี้ frame rate เริ่มตกแล้วครับ เปิดผมเปิดภาพสูงนะเกมนี้ผมเปิดภาพสูงก็มันจะมันก็จะ lag ๆเลยยิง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 โอ้โหไอ้เหี้ย lag โคตรเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยโอ้ ตาย ตายแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ดูจิ๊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  มา อืม เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงเออ ยิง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 เออ ไป ลูกกระสุนพิฆาต ปรมาจารย์โลนี่นะมึงเข้ามาดิอันติ ยิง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 เข้ามาดิมึงอยู่ไหน ยิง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 มาดิเข้ามามึงเข้ามา come on come on baby ไอ้คุกกี้ทำอะไรกันโฟยซูรุฟอร์จูนคุกกี้ ยิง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 ตายไปแล้วเออ เราประจานโลนี่เนอะเราประจานโลนี่ยิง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 ตั้งป้อมอีกเยอะตั้งป้อมยิงยิงยิงโอ้ตายแต่ชนะแล้วเนี่ย เออ